ตอนนี้นะครับรถจักร เอ็ม ที ที ขีดศูนย์สองนะครับ แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าขีดหนึ่งหก CSM นะครับกำลังเดินทางไปย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ตัวนี้รถจักรเป็นตัวอัดหินนะครับก็เข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ปรับระดับรางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันครับ ถูกคำสั่งให้ไปย่านบ้านโป่งนะครับ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ เอ็ม ที ที ขีดศูนย์สองนะครับ เป็นตัวนำนะครับ เราก็ ศูนย์เก้าขีดหนึ่งหก ซี เอ็ม ศูนย์เก้าขีดหนึ่งหก CSM นะครับ ตามหลังเจ้ารถจักร เอ็ม ที ที ขีดศูนย์สองนะครับ มาด้วยกันนะครับ จะเข้าทำงานที่ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ช่วงนี้ก็ลงหินไว้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้จะมาอัดหินลงใต้หมอนคอนกรีตนะครับ ตอนนี้มาบริเวณโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงบ้านโป่งกับช่วงชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็มีการเร่ง วางทางรถไฟกันนะครับ ช่วงหนองปลาดุกก็ประแจเยอะมากเลยฮะ ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่า number เลยนะครับ ส่วน ส่วนบ้านโป่งนี้ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับประแจนะครับเดี๋ยวจะผ่านบริเวณจุดตัดนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่วิ่งไป ดูรถให้นะครับ ข้ามบริเวณจุดตัดบ้านโป่งนะครับ ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะครับสำหรับเครื่องจักรสีสันแบบนี้นะครับ ข้ามบริเวณจุดตัดมาแล้วนะครับ นี่นะครับมาจอดที่ ย่านบ้านโป่งนะครับ บริเวณ ทางรถไฟที่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะตอนนี้มี กองหินนะครับ กองบางบางทางเอาไว้นะครับ สำหรับเจ้ารถจักร เอ็ม ที ที ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ เจ้าตัว ศูนย์เก้า หนึ่งหก CSM เนี่ยก็มาจอดที่นี่นะครับ นี่นะครับ สุดปลายทางแค่กองหินนะครับสำหรับ เจ้าขบวน รถจักร เอ็ม ที ที ศูนย์สอง นะครับ พาเจ้า ศูนย์เก้า หนึ่งหก CSM นะครับ มาจอดที่บริเวณ จุดตัดทางด้านเหนือนะครับของ สถานีบ้านโป่งนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ